นิทานพื้นบ้านอีสาน แห่นางแมวขอฝน ณ ที่ราบสูงอันกว้างใหญ่แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสยาม ผืนแผ่นดินที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา มักต้องเผชิญกับความท้าทายจากธรรมชาติอยู่เสมอ ใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และแสงแดดที่แผดเผา ชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆหลายแห่งต้องพึ่งพาฟ้าฝนเป็นหลัก มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทุ่งราบอันกว้างใหญ่ ชาวบ้านทำนาปลูกข้าวเลี้ยงชีพอีสานแห่นางแมวขอฝน
นิทานพื้นบ้านเป็นหลักแต่แล้วปีนั้น
ภัยแล้งอันยาวนานกว้างใหญ่แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสยาม
ณที่ราบสูงอันก็คืบคลานเข้ามาฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลมานานนับเดือนท้องทุ่งนาที่เคยเขียวขจีกลับแตกระแหงเป็นผงธุลีต้นข้าวเหี่ยวเฉาตายยืนต้นลำห้วยลำคลองที่เคยเต็มไปด้วยน้ำก็แห้งขอดจนมองเห็นพื้นดินสัตว์เลี้ยงเล็กๆหลายแห่งต้องผู้คนเริ่มเป็นทุกข์อดอยากยากแค้นไปทั่วทั้งหมู่บ้าน
ผืนแผ่นดินที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตามักต้องเผชิญกับความท้าทายจากธรรมชาติอยู่เสมอใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และแสงแดดที่แผดเผาชีวิตของผู้คนในหมู่บ้านเล็กๆขาดอาหารพึ่งพาฟ้าฝนเป็นหลัก มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางทุ่งราบอันกว้างใหญ่ ชาวบ้านทำนาปลูกข้าวเลี้ยงชีพเป็นหลักแต่แล้วพวกเขาไปรวมตัวกันที่วัดทำพิธีบวชป่าบวชต้นไม้ใหญ่เพื่อขอความเมตตาจากเจ้าป่าเจ้าเขา
ชาวบ้านพยายามทำทุกวิถีทางปีนั้น ภัยแล้งอันยาวนานก็คืบคลานเข้ามาฝนไม่ตกไปบวงสรวงริมน้ำที่เกือบแห้งขอดท้องทุ่งนาที่เคยเขียวขจีพิธีเซ่นไหว้เป็นผงธุลีต้นข้าวเหี่ยวเฉาตายยืนต้นลำห้วยลำคลองที่เคยเต็มไปด้วยน้ำก็แห้งขอดจนมองเห็นพื้นดินสัตว์เลี้ยงงอด
ต้องตามฤดูกาลมานานนับเดือนเพื่อขอพรจากผีน้ำ ทำกลับแตกระแหงเทวดาอารักษ์ตามความเชื่อต่างๆนานาแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกลงมาเลยท้องฟ้ายังคงโปร่งใสไร้เมฆฝนน้ำขาดอาหารผู้คนเริ่มเป็นทุกข์อดอยากยากแค้นไปทั่วทั้งหมู่บ้านและความทุกข์ยากเริ่มกัดกินหัวใจผู้เฒ่าที่อาวุโสที่สุดในหมู่บ้านพวกเขาไปรวมตัวกันที่วัดทำพิธีบวชป่าบวชต้นไม้ใหญ่เพื่อขอความเมตตาจากเจ้าป่าเจ้าเขา
ในขณะที่กำลังสิ้นหวัง ชาวบ้านพยายามทำทุกวิถีทางพวกเขานึกขึ้นได้ถึงพิธีเก่าแก่ที่เคยทำกันเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก พิธีที่เชื่อกันว่าเป็นการอ้อนวอนขอฝนจากพญาแถนผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ผู้บันดาลฝนและพายุพิธีนั้นเรียกว่าแห่นางแมว
ไปบวงสรวงริมน้ำที่เกือบแห้งขอดเพื่อขอพรจากผีน้ำ ทำพิธีเซ่นไหว้เทวดาอารักษ์ตามความเชื่อต่างๆนานาแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าฝนจะตกลงมาเลยท้องฟ้ายังคงโปร่งใสไร้เมฆฝนเปี่ยมด้วยความหวัง
ยังมีอีกพิธีหนึ่งนะลูกหลานผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่
พิธีแห่นางแมวในขณะที่กำลังสิ้นหวังและความทุกข์ยากเริ่มกัดกินหัวใจ
เป็นการบอกกล่าวและอ้อนวอนขอฝนจากพญาแถนโดยตรง
ผู้เฒ่าที่อาวุโสที่สุดในหมู่บ้านก็นึกขึ้นได้ถึงพิธีเก่าแก่ที่เคยทำกันเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก
ชาวบ้านสงสัยแห่นางแมวหรือครับปู่ ทำไมต้องเป็นแมว
พิธีที่เชื่อกันว่าเป็นการอ้อนวอนขอฝนจากพญาแถนผู้เป็นใหญ่บนสวงสวรรค์ผู้บันดาลฝนและพายุพิธีนั้นเรียกว่าแห่นางไปแห่ท่ามกลางแสงแดดร้อนๆแล้วสาดน้ำใส่แมวจะทำให้แมวรู้สึกไม่สบายตัวร้องส่งเสียงดังด้วยความรำคาญและไม่พอใจแห่นางแมวของแมวนี้เองที่จะไปถึงหูของพญาแถนบนสวงสวรรค์
ผู้เฒ่าอธิบายว่าเชื่อกันว่าแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำเอาเสียเลย การนำแมวแมว ยังมีอีกพิธีหนึ่งนะลูกหลานผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่เปี่ยมด้วยความหวังพิธี เสียงร้อง เป็นการบอกกล่าวและอ้อนวอนขอฝนจากพญาแถนโดยตรง
ทำให้พญาแถนเห็นใจความทุกข์ยากของแมวและเมตตาบันดาลฝนให้ตกลงมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของทั้งคนและแมว
ชาวบ้านสงสัยแห่นางแมวหรือครับปู่ ทำไมต้องเป็นแมว
ผู้เฒ่าอธิบายว่าเชื่อกันว่าแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบน้ำเอาเสียเลยมาหาแมวทั่วหมู่บ้านท่ามกลางแสงแดดร้อนๆแล้วสาดน้ำใส่แมวจะทำให้แมวรู้สึกไม่สบายตัวร้องส่งเสียงดังด้วยความรำคาญและไม่พอใจ
ชาวบ้านทุกคนเห็นพ้องต้องกันนี่เป็นความหวังสุดท้ายพวกเขาช่วยกันออกตามหาการนำแมวไปแห่ในที่สุดก็ได้แมวตัวหนึ่งมาอย่างทุลักทุเลพวกเขานำแมวตัวนั้นมาใส่ไว้ในเข่งหรือกรงเล็กๆที่ทำจากไม้ไผ่ตกแต่งเข่งด้วยดอกไม้ใบไม้และผ้าหลากสีอย่างสวยงามราวกับแห่เจ้าสาว
เสียงร้องของแมวนี้เองที่จะไปถึงหูของพญาแถนบนสวงสวรรค์ ทำให้พญาแถนเห็นใจความทุกข์ยากของแมว และเมตตาบันดาลฝนให้ตกลงมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของทั้งคนและแมวไว้บนบ่าผู้คนมากมายเดินตามหลังเป็นขบวนยาวเหยียด
แล้วพิธีแห่นางแมวก็เริ่มต้นขึ้น มีคนหามเข่งนางแมว ชาวบ้านทุกคนเห็นพ้องต้องกันนี่เป็นความหวังสุดท้ายพวกเขาช่วยกันออกตามหาแมวทั่วหมู่บ้าน
ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่หนุ่มสาวทุกคนแต่งกายด้วยผ้าพื้นบ้านสีสันสดใส
ในที่สุดก็ได้แมวตัวหนึ่งพื้นบ้านไปด้วย
พวกเขาร้องรำทำเพลงมาอย่างทุลักทุเลเพวกเขานำแมวตัวนั้นมาใส่ไว้ในเข่งหรือกรงเล็กๆที่ทำจากไม้ไผ่ตกแต่งเข่งด้วยดอกไม้ใบไม้และผ้าหลากสีอย่างสวยงามราวกับแห่เจ้าสาวขันน้ำที่เหลืออยู่น้อยนิดสาดใส่เข่งนางแมวและสาดใส่กันเองอย่างสนุกสนานปนความหวัง
เสียงเพลงมีเนื้อหาเป็นการอ้อนวอนขอฝนจากพญาแถน ขอให้ฟ้าเมตตาขอให้ฝนตกขอให้ข้าวในนาได้น้ำและที่สำคัญทุกคนจะใช้ แล้วพิธีแห่นางแมวก็เริ่มต้นขึ้น
มีคนหามเข่งนางแมวไว้บนบ่าผู้คนมากมายเดินตามหลังเป็นขบวนยาวเหยียด
ขบวนแห่นางแมวเดินไปรอบๆหมู่บ้านท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาเสียงเพลงดังไปทั่วทุ่งนาที่แห้งแล้ง
ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่หนุ่มสาวทุกคนแต่งกายด้วยผ้าพื้นบ้านสีสันสดใส
เสียงร้องของนางแมวในเข่งดังระงมด้วยความไม่พอใจที่ถูกสาดน้ำ
พวกเขาร้องรำทำเพลงพื้นบ้านไปด้วยเสียงเพลงมีเนื้อหาเป็นการอ้อนวอนขอฝนจากพญาแถน
เสียงหัวเราะและเสียงอ้อนวอนปะปนกันไปขอให้ฟ้าเมตตาขอให้ฝนตกขอให้ข้าวในนาได้น้ำและที่สำคัญทุก
เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความเพียรพยายามและความสามัคคีของชาวบ้านคนจะใช้ขันน้ำที่เหลืออยู่น้อยนิดสาดใส่เข่งนางแมวและสาดใส่กันเองอย่างสนุกสนานปนความหวัง
บนสวงสวรรค์พญาแถนกำลังทอดพระเนตรลงมายังโลกมนุษย์
ทรงได้ยินเสียงอึกทึกครึกโครมและเสียงร้องของแมวทรงเห็นขบวนแห่ที่เต็มไปด้วยความหวัง
ขบวนแห่นางแมวเดินไปรอบๆหมู่บ้านท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาเสียงเพลงดังไปทั่วทุ่งนาที่แห้งแล้ง
ความเพียรพยายามและความศรัทธาของชาวบ้านแห่งที่ราบสูงแห่งนั้น
เสียงร้องของนางแมวในเข่งดังระงมด้วยความไม่พอใจที่ถูกสาดน้ำ
พญาแถนทรงนึกเอ็นดูในความพยายามของพวกเขาและทรงเห็นถึงความทุกข์ของชาวบ้านที่ต้องทนทุกข์กับภัยแล้งมานานให้เห็นถึงความเพียรพยายามและความสามัคคีของชาวบ้านที่ของพระองค์ในการดูแลโลกมนุษย์และทรงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องประทานพรให้แก่พวกเขามนุษย์ทรงได้ยินเสียงอึกทึกครึกโครมและเสียงร้องของแมวทรงเห็นขบวนแห่ที่เต็มไปด้วยความหวัง
เสียงหัวเราะและเสียงอ้อนวอนปะปนกันไปเป็นภาพที่แสดงให้ พญาแถนทรงรำลึกได้ถึงหน้าที่ บนสวงสวรรค์พญาแถนกำลังทอดพระเนตรลงมายังโลก ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่เคยโปร่งใสก็เริ่มมีเมฆสีดำก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ความเพียรพยายามและความศรัทธาของชาวบ้านแห่งที่ราบสูงแห่งนั้น
ลมเย็นๆที่ไม่เคยพัดมานานก็เริ่มพัดแรงขึ้นมีกลิ่นไอฝนจางๆในอากาศและไม่นาน
พญาแถนทรงนึกเอ็นดูในความพยายามของพวกเขาและทรงเห็นถึงความทุกข์ของชาวบ้านที่ต้องทนทุกข์กับภัยแล้งมานานแล้วเม็ดเล่าพญาแถนกลายเป็นพายุฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างที่ไม่ได้เห็นมานานและทรงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องประทานพรให้แก่พวกเขา
เม็ดฝนหยดแรกก็ตกลงมา ตามด้วยเม็ด จนทรงรำลึกได้ถึงหน้าที่ของพระองค์ในการดูแลโลกมนุษย์ ชาวบ้านที่กำลังแห่นางแมวอยู่ต่างส่งเสียง
ทันใดนั้นชัยโยโห่ร้องด้วยท้องฟ้าที่เคยโปร่งใสก็เริ่มมีเมฆสีดำก่อตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วความเหนื่อยล้าและความทุกข์ยากที่สะสมมานาน
ความดีใจสุขี พวกเขาวิ่งเต้นกลางสายฝนปล่อยให้สายฝนชะล้าง ลมเย็นๆที่ไม่เคยพัดมานานก็เริ่มพัดแรงขึ้นมีกลิ่นไอฝนจางๆในอากาศและไม่นาน
ผืนดินที่แห้งผากดูดซับน้ำไว้จนอิ่มต้นข้าวที่เหี่ยวเฉาเริ่มตั้งตรง
เม็ดฝนหยดแรกก็ตกลงมา
ลำห้วยลำธารที่แห้งขอดก็กลับมามีน้ำไหลรินอีกครั้งชีวิตกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินอีสานเทกระหน่ำลงมาอย่างที่ไม่ได้เห็นมานาน
ตามด้วยเม็ดแล้วเม็ดเล่า จนกลายเป็นพายุฝนที่
ชาวบ้านต่างซาบซึ้งในความเมตตาของพญาแถนและเชื่อมั่นในพิธีแห่นางแมวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพิธีแห่นางแมวจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามความสามัคคีและความหวังของชาวอีสานในการเผชิญหน้ากับความแห้งแล้งข้าวที่เหี่ยวเฉาเริ่มตั้งตรง
ชาวบ้านที่กำลังแห่นางแมวอยู่ต่างส่งเสียงชัยโยโห่ร้องด้วยความดีใจสุขี พวกเขาวิ่งเต้นกลางสายฝนปล่อยให้สายฝนชะล้างความเหนื่อยล้าและความทุกข์ยากที่สะสมมานาน ผืนดินที่แห้งผากดูดซับน้ำไว้จนอิ่มต้นข้าวเป็นเครื่องเตือนใจว่าแม้ธรรมชาติจะโหดร้ายเพียงใดด้วยความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และที่ชีวิตกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินอีสาน
ลำห้วยลำธารที่แห้งขอดก็กลับมามีน้ำไหลรินอีกครั้งที่สำคัญคือความร่วมมือร่วมใจกันพวกเขาก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้เสมอเช่นนางแมวที่ช่วยนำพาสายฝนมาสู่ผืนแผ่นดินบ้านเกิดของพวกเขาเชื่อมั่นในพิธีแห่นางแมวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพิธีแห่นางแมวจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามความสามัคคีและความหวัง
ชาวบ้านต่างซาบซึ้งในความเมตตาของพญาแถนและ